แต่คลิปบางคลิปเห็นพฤติกรรมของสัตว์รับของขึ้นจริงๆเอาก็เล่นไปจัดการกับของรักของห่วงเป็นร่องเป็นรอยออแบบนี้ขึ้นสิแบบนี้มันขึ้นนะสิ ทำไงเหรอไก่ต้มไหมคุณอยากกินไหมล่ะต้มยำไก่บ้างเอาไหมล่ะจะเป็นไก่ตีนะอะไรดีซุปเปอร์ตีนปัญหาคืออะไรปัญหาคืออะไรรถคันนี้คุณไปเคลือบเคลือบแก้วจนมันเงาเป็นเงาไก่มันเห็นตัวมันเองมันก็นึกว่าเป็นไก่ตัวอื่นเพราะว่ามันไม่เคยเห็นตัวเองมันก็เลยตีไม่หยุดเลย โอ้โหทีนี้เป็นร่องเป็นรอยยาวครับแบบนี้ยาวเคลียร์กันยาวครับทำยังไงดีทีนี่เอ้าต้มยำไก่บ้านแซวเล่นนะเจ้าของเขาก็รักไก่ของมันแหละแต่ยังไม่ทรารถเป็นร่องเป็นรอยเอาก็ไปซ่อมไปอะไรซักคือยังไงรู้ไหมบอกให้ฟังนะรถไม่ว่าจะแพงอะไรยังไงก็ตามแต่มันเป็นของช้นะคุณผู้ชมคือเดี๋ยวต้องใช้สติคือบางทีเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยรถที่เรารัก เป็นร่องเป็นรอยโดนชนโดนขีดโดนควนปล่อยวางใช่ของเขาก็เช้าเนี่ยดิฉันเห็นรถคุณชนะโดนชนเลยยังไม่บอกดิฉันรู้ว่าเขาปล่อยวางคุณชนะไม่เป็นไรเขาของนอกกายคือเท่าไหร่หรอกยาเลยนะะยู่ติดล้อยางตินแตกออกมากันจนม่วงไปหน้าคือแตกอะค่ะคุณไหวนะคือดิฉันชนเอง ต่ผมต้องปล่อยวาง<ช>ผมพูดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้า